สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ยามบ่ายๆนะคะ ทุกวันนะคะลูกค้า วันนี้นะคะนำสร้อยข้อมือลายใหม่น้ำหนัก2สลึงนะคะ มาอัปเดตให้ชมกันนะคะ สินค้าค่ะเพิ่งส่งจากห้องผลิตวันนี้นะคะ จะมีประมาณ10กว่าลายเนาะเดี๋ยวมาชมกันนะคะ ลูกค้า แต่ก่อนจะไปชมลายทองนะคะ ลูกค้าฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ ที่ช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลายทองใหม่ๆที่เราจะอัปเดตให้ชมกันนะคะ แล้วก็ฝากลูกค้าเข้าไปกดติดตามนะคะ ทางช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือใน Facebook นะคะ search คำว่าห้างทองหวังอยากมี แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะคะ ลูกค้า หากลูกค้านะคะที่ต้องการสอบถามราคาทองเนาะ ให้ลูกค้านะคะ add ไลน์นะคะที่จะอยู่มุมด้านซ้ายมือของหน้าจอนะคะ add ไลน์เข้ามาแล้วก็ทักเข้ามาบอกว่าสอบถามราคาทองชิ้นไหนนะคะ ก็แคปภาพมาด้วยนะคะ ทางร้านจะไม่ตอบราคาทองใต้คอมเมนต์นะคะ เนื่องจากว่าราคาทองมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตลอดเวลาเนาะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ลูกค้าว่ามีลายไหนบ้างค่ะ ลายแรกนะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือนะคะสร้อยข้อมือก็จะเป็นงาน ขั้นตุ้มฉลุลายนะคะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายเบนซ์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นดอกพิกุลนะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ลูกค้าจะอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรค่ะ น้ำหนัก 2 สลึงนะคะ ถาดนี้ทั้งถาดน้ำหนัก 2 สลึงนะคะ ลูกค้า ลายต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือลายรวงข้าวนะคะ ลายรวงข้าวค่ะ แล้วก็ให้หัวใจนะคะคู่นะคะ ลูกค้า ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะคะ ดีไซน์น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะลูกค้าเป็นงานตุ้งติ้งแฟชั่นนะคะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายทาโร่ค่ะห้อยตุ้งติ้งตัว H นะคะ ล้อมพลอยแล้วก็ตัว CC ลงยาสีแดงนะคะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะลูกค้างานป๊อปคอร์นนะคะลายน่ารักน่ารักห้อยตุ้งติ้งหัวใจมาอีกแล้วนะคะ ลูกค้าลายนี้ขายดีมากๆนะคะ มาเท่าไหร่นะคะ ก็หมดนะคะลูกค้าสร้อยข้อมือนะคะลายป๊อปคอร์นนะคะ ลูกค้านี่เลยจ้ะเดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะนี่ค่ะ จะประมาณนี้นะคะห้อยนะคะตุ้งติ้งหัวใจค่ะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะลูกค้าก็จะเป็นลายแฟชั่นนะคะ จะเป็นรูปตัว D dog คู่กันนะคะลูกค้า เส้นแรกนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายโซ่ฝรั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว D dog นะคะ คู่กันนะคะลูกค้า สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะจะอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็น D dog เหมือนกันนะคะ แล้วก็คั่นด้วยลงยาสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ สลับกันไปนะคะ ลูกค้าเป็นงานแฟชั่นดีไซน์เก๋ๆนะคะ เส้นนี้นะคะลูกค้าความยาวจะอยู่ที่ 17 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ดีไซน์ต่างกันนะคะ ความเก๋คนละแบบนะคะ ลูกค้าแต่รับรองว่าเส้นไหนใส่ ก็สวยค่ะลูกค้า เส้นนี้อาจจะใส่วันคี่นะคะ เส้นนี้อาจจะใส่วันคู่นะคะ ซื้อไป2เส้นรับรองว่าใส่แล้วปัวปังแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ ตัวสร้อยนะคะลูกค้าจะเป็นลายปองอ้อยนะคะ แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งด้วยรูปโลมานะคะ ลูกค้าความยาวเส้นนี้นะคะจะอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรค่ะ ต่อมานะคะลูกค้าเส้นนี้นะคะ จะเป็นลายกระดูกมังกรนะคะลูกค้า แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งหัวใจนะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ลูกค้าจะอยู่ที่ 16 เซนติเมตรนะคะ ดีไซน์น่ารักเก๋ไก๋มากๆเลยค่ะ ใส่สวยนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ต่อมานะคะมางานน่ารักน่ารักนะคะลูกค้าก็คืองานห้อยตุ้งติ้งนะคะ รูปปลามงคลนะคะลงยานะคะ สวยหวานพาสเทลนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวสร้อยนะคะเป็นลายสีเสานะคะ ลูกค้าความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่ 15.5 เซนติเมตรนะคะใครชอบลายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ มาค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ชอบงานดอกไม้นะคะ รอบนี้จัดมาให้2แบบเก๋มากๆเลยนะคะสำหรับ2ลายนี้นะคะ ลูกค้าก็คือจะเป็นต่างกันแค่ลงยานะคะ อันนี้จะเป็นลงยาสีชมพูนะคะอันนี้จะเป็นลงยาสีแดงค่ะ ลูกค้าตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายโซ่ฝรั่งทั้งคู่เลยนะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ 16 เซนติเมตรนะคะ ดีไซน์สวยมากๆเก๋มากๆเลยค่ะลูกค้า สำหรับสาวๆที่ชอบงานพลอยแล้วก็ชอบงาน Infinity นะคะ เส้นนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากเลยนะคะInfinity นะคะลูกค้าหรือว่ารูปเลข8เนาะก็คือ ความรักนะคะ ความรักเสริมความรักไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ การเงินการงานนะคะ เสริมความปังนะคะ เสริมความมงคลนะคะ ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ แล้วก็เส้นนี้นะคะลูกค้าสวยนะคะ เพราะว่าเป็นงานพลอยเก๋ๆเลยนะคะพลอยน้ำขาวใสนะคะเล่นไฟดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายโซ่ไข่นะคะ ความยาวเริ่มต้นจะอยู่ที่ 15 เซนติเมตรถึง ยาวสุดนะคะจะอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะคะ เพราะว่ามีห่วงปรับระดับนะคะ ลายต่อมานะคะลูกค้า คุณหน้าคุณตากันไหมคะ ก็คือลายโซ่ทับลายนะคะ แต่ว่าเส้นนี้นะคะลูกค้าจะตีเป็นเขาเรียกว่าทำเป็นงานโปร่งขยายนะคะ ขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะมีความค่อนข้างโปร่งนะคะ ลูกค้า ความยาวเส้นนี้นะคะจะอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะคะ ใครชอบงานโปร่งขยายนะคะ ควรจัดเส้นนี้นะคะ และต่อมานะคะอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นงานโปร่งขยายเหมือนกันนะคะ ลูกค้าความยาวจะอยู่ที่ 17 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ เส้นใหญ่ๆนะคะ ใส่สวยมากนะคะ น้ำหนัก 2 สลึงเท่านั้นนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะได้ลายไหนแบบไหนนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ